สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายมื้อนี้มาพบกับสองวันนะสาววานรนี่คือเก่าแล้วพี่น้องคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือความแซ่บกลับมาแล้วค่ะ บ่ได้เฮ็ดคลิปตั้งสองมื้อพี่น้องเฮ็ดถิ่มจะปากันเด้อค่ะมื้อนี้ได้อีหยังสู่พี่น้องกินตำถาดค่ะพี่น้องตำหุ่ง มื้อนี้เลิกงานเนาะ ก็ไปซื้อบักหุ่งค่ะพี่น้องร้านอินเดีย มีหมึก มีกุ้ง ขนมจีน แคบหมู ผักกาดกระจอนแครดิต หน่อไม้ฝรั่งค่ะพี่น้องช่วงนี้เป็นออกเด้อค่ะหน่อไม้ฝรั่งสีขาวนะคะ แล้วก็ กินน้ำได้ก็แซ่บพี่น้อง ตำถาดปลาหมึก มีบักถั่วใส่นิดนึงค่ะพี่น้องซื้อมาแตะโดน หิวข้าวเนาะ เพื่อได้กิน ฝนก็ตกคู่มือค่ะ ตกได้ตกดี ร้านศรีลังกามีทุกอย่างคือไทยอ่ะ แถวนั้นมีร้านอินเดีย ร้านศรีลังกา ช่วงนี้เยอรมันหน่อไม้ฝรั่งออกค่ะ สีขาวเนี่ย ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องสิได้กินส่วนมากก็มีแต่สีเขียว ลวกปลาหมึก เข้มปลาหมึกก็ได้ เผ็ดพี่น้องเผ็ดแต่แซ่บ กินโลดค่ะ เดี๋ยวมาเทื่อนึง กินน้ำแล้วก็แซ่บพี่น้อง เมนูมักเนาะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบเนาะจังไดก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องฮักกันน้อยๆแต่ฮักกันไปโดนๆแซ่บคักค่ะทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ใส่บ่หลายนะคะ แต่เผ็ดสาวน้อยเป็นคนบ่กินเผ็ดค่ะยังไงก็ขอบคุณมากค่ะพี่น้องถ้ากินบ่ สุภาพเนาะคันว่าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย